สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ ในเพจ ออกรพลังเลข นำโชคนะครับมาเจอกันวันนี้ น่าจะเป็นครั้งแรกหลังหวยรัฐบาลออกนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ สามนะเมษายนเนาะนะครับนะ วันจันทร์พุธศุกร์ก็มาพบมาเจอกันนะครับมีแนวทางมา แบ่งปันกันเช่นเคยนะครับฮานอยและ แนวทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับ มาพอกันครั้งแรกหลังรัฐบาลเนาะนะครับก็ ขอแสดงความ ดีใจนะครับกับผู้ที่โชคดีสำหรับ รัฐบาลนะครับ ตัว วิ่งเงินล้านนะครับก็ บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้องฟันศูนย์ลาง กะมาเต็มเต็มฟันสี่บนนะครับสี่กะมาแต่ไปอยู่หลักลอย นะครับ นะให้ศูนย์หกหกศูนย์ให้พี่น้องกลับหัวแต่รูดล่างเนาะเพราะว่าฟันศูนย์ล่างเนาะ <laughs> อ่าเนี่ยก็คือตัวฟันศูนย์ศูนย์ล่างนะครับก็ เนี่ยก็คือตัวนี้เนาะพี่น้องมักศูนย์สี่กับศูนย์หกหกศูนย์ นะครับนะรูดล่างวิ่งล่างศูนย์ก็ ก็ได้ได้ได้เงินในท้องพี่น้อง ตัวเงินหน่อยก็วิ่งเอาเรียนเอา บอกแล้วว่าล่างอย่างเดียวต้องมีศูนย์ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ต้องมีศูนย์กับโอเคนะครับอ่ะทักทายกันพี่น้องนะครับ อยู่แถวไหนอย่างไรภาพชัดเสียงชัดนะไปธุระพี่น้องแดดแห้งใส่หมวกเลียดเฝ้าเข้ามาแหนดเปียงๆนะครับไป ส่งของ ชนบทที่ราบสูงก็สวัสดีนะครับและคุณแดงคุณปราณี นะครับ อ่า โอเคเนาะชัดเจนดีนะครับศูนย์ล่าง เลขวิ่งเงินล้านเนาะบนคือบนล่างคือล่างบนคือสี่ศูนย์คือล่างผู้ใดวิ่งเนี่ย ใครรูดเนี่ย เหมือนกี่กับเว่าอยู่ได้หรอขอนวิ่งบนล่างเลยค่ะคุณอะไรเนาะคุณราตรีนะได้หลายบ่เนาะ <laughs> คือสิได้หลายอยู่เนาะคุณเจี๊ยบก็ได้รูดศูนย์ล่างอย่างเดียวเนาะรูด ไม่ต้องไปรูดบนได้รูดศูนย์เนี่ย นะศูนย์ นะครับแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งล่างสิได้เยอะกว่าบนนะจะได้สี่จุด กว่าเนาะ สี่บาทบาทหนึ่งได้สี่บาทยี่สิบ เนาะอาจารย์ก็ กันแลนก็คือกันเนาะ แลนหลัง แล้วบนกับมันมีโอกาสถูกเพราะมันได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับมันก็ได้ อยู่บาทละสามสามกว่าๆอยู่อาจารย์ก็จับอยู่ แต่ แต่เสียดายนิดหนึ่ง <laughs> หกกับเก้าตัวเดียวกันนะถ้าคนบางคนก็ได้ศูนย์เก้าหลายแต่ได้หลายเพราะเขาซื้อศูนย์หกหกศูนย์และศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สองหาง กับโชคของคนเนาะโชคของเพิ่นได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบค่ะนะ นะนะครับอ่า เพราะฉะนั้นงวดนี้ผู้ใดสิเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะอาจารย์สิบอกลางด้วย ฟันลางให้ไปหาลอตเตอรี่ตัวเดียวนี่แหละ แต่ไปหาเอาเด้อ มันเดินดีแท้ๆได้พี่น้อง สถิติใครตามนะแต่ก่อนเราจะให้เลขวิ่ง ตลอด นะตั้งแต่ยังไม่มาทำเพจตั้งแต่พศห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบห้าสิบเอ็ดมาปีนี้มันหกสิบเจ็ดแล้ว แต่ก่อนนี่จะให้เลข เลขมื้อนี้เพิ่นว่าเอาได้เพิ่นจะได้แต่เลขวิ่งอย่างเดียวเพราะว่า ไม่ได้กังวลว่ามันจะอั้นไหมเพิ่นเล่นอัดเป็นเงินแสนเงินล้านไหมสมัยตะกี้ว่าเฟียดอาจารย์ โดนกระนำบอกจนบ่หวาดบ่ไหวตั้งแต่ ชื่อหนุ่มเมืองน้ำดำเพิ่นก่อน ก่อนจะมาเป็นกรกาฬสินธุ์น่ะ นะครับ นี่แหละนะก็คือเลขเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยมันสิ ไม่มีผู้ใดมาบอกแยกบนแยกล่างนะครับมีอาจารย์นี่แหละบนบนล่างนะบางทีล่างไปบน มันก็มีโอกาสได้เงินดีกว่าแต่คนก็ทุนไม่มีเขาก็เล่นเล่นตามที่เขามีแหละนะครับร้อยหนึ่งวิ่งร้อยหนึ่งจังซี่มันก็ได้อยู่สามร้อย สี่ร้อย ก็เอาละไปเนาะเออได้ค่ากับเขา นะบางคนเขาก็บ่เล่นนี่แหละร้อยหนึ่งเออ นะเขาก็เล่นเป็นพันเป็นหมื่นพอละ นะครับขอให้มันมาชัวร์ นะครับ นะครับตัวเด่น นะเง่าๆนะอาจารย์ก็เด่นท้าทายเขาตัดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ละแต่สมัยแปดมันดังๆอันนี้ย้อนความของปีหกเจ็ด นะทุกสำนักก็ไปเล็งที่แปดจนอาจารย์กันลันตีบอกอยากให้คนเล่นอยากให้คนเสือเดี๋ยวก็สิว่าอวดอุตริก็เลยบอกว่าถ้าหกบนไม่มาศูนย์ล่างไม่มาในงวดวันที่หนึ่งเนาะ ที่แปด ดังๆทุกสำนักจนไม่มีหมองสื่อถ้าไม่มีศูนย์และหกบนศูนย์ล่าง จะเลิกวาง วางมือเลยแหละนะจะวางขอวางมือ ถ้าการันตีปานนั้นเพื่ออยากให้พี่น้องเอาไปแลนไปวิ่ง ผลที่ออกบนก็คือศูนย์หกสามล่างก็ศูนย์ศูนย์เก้า นะจำว่าผิด นะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็แยกบนแยกล่างให้งวดมีก่อนน้นก็ให้แปดเนาะเด่นแปด แปดล่างเก้าบนแปดมันก็มาเจ็ดแปด หลายหลายงวดต้องพี่น้องเท่าความบ่หวาดบ่ไหวกับไปเบิ่งเอา นะครับว่าได้นั่น เพราะฉะนั้นอ่ะ เอา หลังจากรัฐบาลไทยนะครับผลที่ออกออกอีอย่างละพี่น้องสี่แปดหนึ่ง ล่างเก้าศูนย์นะ นะเมื่อเดี๋ยวสิมาเดินต่อสำหรับ ตัวเด่นเงินล้านอ่ะใครจะเอาตัวเด่นล่างเด่น ให้ไปสองตัวเลยเนาะไม่ใช่เอาไปตัวเดียวเอาตารางก่อนดีบ่ เอาที่สำคัญนี่แหละเอาสิหาซื้อลอตเตอรี่นี่แหละ นะเอาล่างก่อนเลยเนาะหาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับ เพราะฉะนั้นล่างเลย นะเด่นล่างนะครับเอาเดี๋ยวสิเขียนให้ งวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกนะครับ วันอังคารข้างขึ้น นะครับสิบหกเมษายนเด้อ เขียนนิดหนึ่ง ศูนย์สี่นะครับเดือนเดือนเมษาคือศูนย์สี่หกเจ็ดอันนี้คือวันเดือนปี ไม่แม่นเลขด้วยนี่ <laughs> เอ่ออันนี้คืองวดนะครับเอ่อ เดี๋ยวล่างเลยตัวเดียว นะครับ ตัวเด่นเงินล้านล่างล่างล่าง คือ ซื้ออะไรก็ได้ <laughs> ขอให้มีสาม นะครับ สามมาได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ นะล่างมาได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ นี่เอาตัววิ่งเงินล้านไปก่อน เอาตัวเดียวเลย ฟันเลยฟันล่าง บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง เลขฟันนะ เอาตัวที่มาหาซื้อลอตเตอรี่นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวลอตเตอรี่เดี๋ยวเขาขายประมาณ วันที่ห้าที่หกเนาะ เห็นบ่ ที่ห้าที่หกก็ประมาณวันศุกร์นั่นแหละวันศุกร์ที่ห้าเดี๋ยวสิมา ประกบไห่เด้อจัก หางสองหาง นะที่ที่มักมักนั่นแหละ นะหรือวันจันทร์อาจจะเต็มรูปแบบเดี๋ยววันศุกร์ก็สิมักตัวใดสิบอกไปเด้อบอกหลักหน่วยให้ นะครับเอาเอาตัวนี้ไปนะครับเลขวิ่งเงินล้านนะก็ทำให้ผิดหวัง นะครับประมาณนี้นะครับ รัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนหกเจ็ด เอาไปหาใส่พี่น้องว่ามักตัวใด ผู้ใดไข่ตัวล่างแม่นๆนะลองเอาไปเบิ่งดู นะ แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยฟันล่างกับว่าพลาดจักเทียคือกันสถิติย้อนหลังในปีหกเจ็ด หกเจ็ดนี่นะครับ อย่าลองเอาไปไล่เบิดพี่น้องทางที่ดีก็ลูดเอา <laughs> เออ ลองเบิงนะครับลองดูไปหาเบิงเด้อลอตเตอรี่ นะคันนี้คือ รูดได้ไหมคะก็ได้ตังค์แล้ว <laughs> เออเขาบ่ได้หามได้ละพี่น้องคำว่ารูดได้ไหมแม่เจ้าคือว่าเดี๋ยวนั้น เออ รูดให้ดีนะเนาะเออรูดเนี่ยก็คือรูดล่างก็เล่นเฉพาะล่างแล้วก็ได้ตังค์เลยเนาะรูดได้ไหมแม่ เออรูดเลยแต่ว่าเขาท่านนี่เปิดแต่อันนี้คือเป็นไกด์ในแนวทางไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลคือล่างก็คือลอตเตอรี่เน้น นั่นแหละ จะซื้อบนบ่ได้เด้ลอตเตอรี่มันบ่ได้ตังค์ นะครับอืม อย่างนี้คือคือล่าง นะครับล่างเอาซีละสเต็ปเพราะว่าหวยเพิ่งออก <laughs> เออเดี๋ยวเขาหวยเพิ่งออกจริงๆว่าจะให้บนล่างเอาก็เลยเอาล่างไอ้ที่มันสำคัญก่อนเนาะ นะเกิด ยังไป เห็นเขาขายลอตเตอรี่เออมันโดนใจเขาชอบตัวนี้บ่ลองเอาไปเทียงท้ายว่าอีหยังเนาะสิมากบประกบกับของอาจารย์แต่อาจารย์มีอยู่ในใจอยู่แล้ว นะ มีอยู่ในใจอยู่เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ตัวนี้มักตัวใดก็ลองเอาไปไปไปหาเบิ้งนะครับล่างถ้าล่างสิบแปดประตูบน สิบแปดประตูล่างถ้ารูดมันก็มีแค่สิบแปดประตูเองนะครับ ก็จากสามศูนย์จนไปถึงสามเก้า มันสิกลับให้หมดเนาะสามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสามไล่ไปแล้วมันก็มีสิบแปดหาง งั้นวะ มันสิบเก้าเนาะสี่สามสิบแปด สิบแปดประตูบนสิบสามสิบหกมันเออสามสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่างสามสิบหกสามสิบแปดวะ เก้าสิบแปด สิบเก้าประตูบนสิบเก้าเออ สามสิบแปดเออสิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่างอันนี้มันเฉพาะล่างสิบเก้าสิบเก้าหาง นะครับถ้าถ้าถ้ารูดล่างเด้อ ถ้าว่าอยากรูดก็วิ่งล่างเอานะบาทละสี่กว่า สิบเก้า เพราะมันจะมีเบิ้ลด้วยเนาะมันจะมีเบิ้ลสามสาม นะ ก็เลยเป็นสิบเก้าประตูคือมันกลับให้หมดเนาะสิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่างแต่แต่ล่างนี่ครับอาจารย์คือฟันล่างอย่างเดียวสามล่าง เนี่ย นะ นะครับถ้าจะตัดตัวเบิ้ลออกแต่ว่าก็เป็นไปได้หมดก็ไม่อยากตัด แต่คือพอให้มาหลักหน่วยหลักสิบเราได้นะสิบเก้าประตูนะครับสิบเก้าประตู แต่บางคน ก็บ่มักเบิ้ลก็ไปตัดออกจังซี่ก็แล้วแต่แต่อย่าไปหาตัดคือสิบเก้าประตูก็คือสิบเก้าเลยเนาะสิบเก้าประตูบนเออสิบเก้าประตูล่าง แต่หาซื้อลอตเตอรี่อันใดก็แล้วแต่อยู่หลักหน่วยหลักสิบ เอาใส่โหลด <laughs> ที่เขามัก มักนะที่ชอบ นะ และวัน หวยออกวัน วันอังคารครั้งขึ้น มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมีน่าจะมี เลขกำลังวันไปผูกก็ได้เด้อกำลังวันน่าจะมี ถ้าจำไม่ผิดเนาะอาจารย์บริยูคู่มือไม่ในสมองเนี่ยน่าจะมีศูนย์ มีสามมีเจ็ดเนาะกำลังวัน ของอาจารย์ด้วยนี่แต่ว่าของสำนักอื่นก็บ่ฮู้ <laughs> กำลังวันข้าง ข้างขึ้นเนาะ และก็น่าจะขึ้นแปดค่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนั้นเลย นะ ก็ลองเอาไปพิจารณาบรรจุวนเวียนอยู่ในในกำลังวันน้ำแน่ หรือเลขอีหยังก็แล้วเอามาผสมผสานเอาก็ได้พี่น้อง <laughs> นะ ทิศจันทร์อังคารนะ อังคารก็สามเนาะ นั่นแหละ และที่สำคัญมันเป็นวันวันเกิดของอาจารย์ในวันอังคารสีชมพูนี่ ลองเอาไปพิจารณานะครับนะล่างก็คือล่างนั่นแหละบอกให้ทุกเทียถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามก็จะรู้เนาะอืมก็จะรู้ว่าเลขวิ่งเงินล้านก็ได้อีดีแล้ววิ่งล้านก็ได้ล้านนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์เนาะนะขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ปังปังนะครับ วันที่สิบหกก็วันพระเด้อพี่น้องเออพิจารณาเอานะ วันพระมีกี่วันที่ที่มันออกวันที่หนึ่งกับวันพระวันพระเมื่อกี้มันมาน่าจะเป็น มาเก่าดิ มันมันถึงมาเป็นเก้าศูนย์ไงอาจารย์ซื้อหกศูนย์ไปมันมาเลยมาเก้าศูนย์ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันพระคือเก่าเออล่องเบิงนะ นะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันนะครับเจอกันวัน ศุกร์ครับโชคดีสวัสดีครับ